เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายคนยังคงจับตากันอยู่เรื่องของที่ดินสปก.นะคะที่ทับซ้อนในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะถึงแม้ว่าท่านนายกจะมีคำสั่งให้กรมแผนที่ทหารเป็นเจ้าภาพในการสำรวจชี้เขตแดนที่ดินแล้วเนี่ยแต่ว่าล่าสุดกลุ่มปกป้องเขาใหญ่ค่ะได้ออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบที่ดินสปก.ทั่วประเทศ วันนี้ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมายังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมายื่นเอกสารยืนยันสิทธิ์ในที่ดินสปก.อย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่ Facebook ของน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญท่านนี้เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังโพสต์ภาพโขลงช้างป่าเขาใหญ่พร้อมข้อความเชิญชวนที่เพื่อนพ้องร่วมปกป้องเขาใหญ่จากสปก.และกิจกรรมเพื่อเขาใหญ่ที่บริเวณหน้าด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กำหนดวันที่เลยก็คือ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้พร้อมกับติดแฮชแท็ก Saveเขาใหญ่ให้ปลอดภัยจากสปก.ทีนี้ด้านนายวิทยาสกลเจริญเวชผู้ประสานงานเครือข่าย 22 องค์กรอนุรักษ์ปกป้องเขาใหญ่เปิดเผยบอกว่าเครือข่าย 22 องค์กรขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญในปัญหาหมุดปริศนาโผล่ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่การขับเคลื่อนของ 22 องค์กรจากนี้จะทำอย่างต่อเนื่อง โดยรณรงค์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวรับทราบข้อมูลในกรณีดังกล่าวรวมถึงติดตามความคืบหน้าและก็ตรวจสอบเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบให้นายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษาเข้าแจ้งความต่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้ดำเนินคดีกับข้าราชการสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์ในที่สปก.หรือว่าที่สปก. 4-01 ในพื้นที่ทับซ้อนกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ขณะนี้สปก.อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อจะนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยขั้นตอนต่อไปครับ